สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมGULENTHAMAIกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้อยู่กับรายการย้อนบอทแบบเก่านะครับ แบบวันนี้นะฮะจะพามาย้อนก็คือ Saitamania นะฮะเป็น map ไซตามะที่ผมโคตรชอบเลยเมื่อก่อนนะฮะตอนนี้ก็ชอบอยู่แต่ไม่ค่อยได้เล่นมันเท่าไหร่นะฮะ มา เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆว่าเกมนี้เป็นยังไงนะโดยเกม Saitamania Saitamania เนี่ยจะเป็นเกมแนวฟาร์มเวลฟาร์มค่า stat เอ่อไอพวกค่า stat เนี่ยเราสามารถเพิ่มจากเวล up เลยฮะยิ่งเวล up เยอะเราก็ได้เอ่อ stat เยอะนะฮะอันนี้ไม่ up แหละมันมันมันสูงไปแล้ว นะฮะแล้วก็มีแบบพลังต่างๆมากมายการสุ่มพลังนะฮะจะมีอย่างนี้เลยเนี่ย โอกาสออกก็สงสัยสงสัย เอออะไรเยอะแยะนะฮะพลังอ่ะค่อนข้างเยอะเลย นะแล้วก็มีการสุ่มสัตว์เลี้ยงด้วยนะฮะ มันเป็นเชิงสัตว์เลี้ยงนะก็คือสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ย จะทำมันมีความสามารถแตกต่างกันนะฮะอย่างที่ผมใช้อยู่เป็นอ่าอะไรนะ ไซตามะคริสต์มาสนะฮะไซตามะคริสต์มาสนะอ่าจะเสกกล่องออกมาแล้วก็ระเบิดนะ damage แรงมากๆหาไม่ได้แล้วด้วยนะเป็นคริสต์มาส แล้วก็ ตัวอื่นก็จะบวกตามต่างๆนะตามอะไรต่างๆนะฮะมากมายจะบวก stat พื้นฐานด้วยอ่ะมาเขียนอยู่นี้ นี่เลยนะฮะหกดาวบวกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ดาวสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามดาวสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าดาว ไอ้สองดาวห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะหนึ่งดาวไม่มี buff นะ ประมาณนี้นะฮะบอกเลยถ้ามีนี่ก็เก่งมาก อะไรอ่ะ ก็จะเกิดในห้าทีอ๋อจะก็จะเกิด นะก็เกมนี้นะจะเป็นเกมแนวฟาร์มเวลมี quest ให้เราทับนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ ก็ quest จะประมาณเนี้ยมันจะบอกตาม quest นะ แล้วก็มันจะแนะนำตาม quest นะพอเราทำอะไรเสร็จแล้วนะฟาร์มเวล เสร็จนะฮะมันจะแนะนำตาม quest นะ อ่าอย่างหนึ่งโค้ดนะฮะมันมีโค้ดนี่บอกไว้เลย นี่นะฮะ ไม่เขียนอยู่นี่เลยนะโค้ดอะว่าโค้ดไหนใช้ได้บ้างก็สามารถดูได้เลยนะเกมนี้มากมีโค้ดให้กูเขียนด้วย นะฮะ อ่าต่อไประบบ inventory แล้วกัน inventory นะครับเราสามารถอ่าเก็บของตกแต่งได้นะของแต่งพวกนี้นะก็สามารถฆ่าบอสนะฮะต่างๆเลยนะครับ มันก็จะ drop ให้เรานะโอกาส drop ก็ แล้วแต่บางตัวว่า drop เท่าไหร่นะครับ ต่อเป็นพลังอันนี้เป็น inventory นะโดยเราสามารถหาพลังได้นะครับ แบบเราสุ่มพลังนะเสร็จใช่ป่ะเราสามารถมาใช้อย่างนี้ได้ เอ๊ะไม่ใช่ดิต้องซื้อว่ะอ๋อต้องซื้อ นะครับตรงนี้นะฮะ มันจะให้เราซื้อนี้ เนี่ยมันจะบอกราคาอยู่นะฮะ เฮ้ยพลังใหม่เหรอ monster กากากาโบกาโร่แน่เลย อันนั้นเขาใช้แล้วกัน นะฮะมันยังมีพลังอยู่นะก็พลังโหดๆก็จะอยู่มาตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นเออไม่ต้องใส่ใจไม่รู้คืออะไร นะประมาณนี้นะครับนะสำหรับระบบ inventory นะ เวอร์ชันก็ไม่มีอะไรมากอยากรู้อะไรก็สามารถดูได้นะฮะ แล้วเกมนี้มี พี วี พี ด้วยสามารถเปิด พี วี พี ได้ ใช่ แต่อันนี้มัน safe zone มันไม่เปิด อี พี เอ็น อันนี้พวกนี้คือเอ่อ ทูฮีโร่ โอเค คือไงวะ โอ้เจ็ดสิบเอ็ด เอ็น โอ คนนี้ เจอคนโหดสุดในเซิร์ฟช่างเขา นะครับไปเดี๋ยวเราพาดูพวกบอสกันดีกว่านะเป็นยังไงนะ อะไรเดี๋ยวรีวิวพลัง god กันด้วย ใช่พระเจ้าอันนี้พลัง god นะโดยเราสามารถ warp ไหนก็ได้ใช่ แล้วก็บินได้ ชุบ นะฮะ ปุ๊บ มานี่ก็ได้ นะฮะ และอย่างเกมนี้มันจะมีพลังด้วย นะ พลังบางอย่างนะพวกเนี้ยมันสามารถ drop ได้จากบอสด้วยนะฮะอย่างเช่นบอสกาโร่นี้นะฮะก็จะ drop พลังของกาโร่นะ มึงเก่งมากไหมวะ อุ้ย อืมมันดอหลบ ว้ากาโร่ล้างมืดแล้วมึงไงวะเรียบร้อย ไปอ่ะไอ้บอสนี้ก็ drop พลังนะครับนะ ตีง่ายใช่โคตรชิว แล้วเกมนี้นะฟาร์มง่ายอ่ะผมบอกก่อนเลยฟาร์มง่ายนะ เอ้ยไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์มง่ายเนี่ยแรกๆจะยากหลังๆจะง่ายนะฮะเพราะเกมนี้ไม่หลบ rebirth นะอ่าเดี๋ยวให้ดูระบบ rebirth สำหรับระบบ rebirth นะฮะจะอยู่ตรงนี้เลยให้เราเข้ามาตรงนี้ ในห้องนี้นะฮะ นี่มันจะนั่งอยู่นะฮะ rebirth นะฮะนี่เลยฮะ rebirth นะฮะว่า rebirth ได้อะไร rebirth หนึ่งครั้งคูณสอง rebirth สองครั้งคูณสี่นะเรื่อยๆนะผมผม rebirth ไป ไม่รู้กี่รอบอะ มันไม่บอก แต่ผมได้ rebirth ไปเยอะแล้วประมาณสิบกว่ารอบมั้งหน้าคูณสองร้อยกว่าสองร้อยละประมาณนั้นนะของผมนะ ประมาณนี้สำหรับระบบ rebirth อ๋อ เดี๋ยวเราพาไปดูพวกเอ่อ ยานดีกว่า ยานจะเกิดแล้วนะฮะ เพราะเกมนี้มันจะมีพวกบงพวกบอสเกิดด้วยนะเป็นประตูบอสเกิด เอ้ยเดี๋ยวผมรีเอากาโร่ก่อนดีกว่า เอ้ยไม่เอากาโร่เอานี่ดีกว่าแกนดั้ม สำหรับสายสำหรับสาวกชอบแกนดั้มนะมีแกนดั้มด้วย ออออนี่บล็อกใช่ปะ อ่ะถูกปะ กดสี่เลย เอ้ยไม่ใช่อันนี้มันไซบอร์ก คนละอัน เอ่อมันเป็นอันไหนวะ เอ่อซามูไรซามิกลายมันต้องกาโร่ อันนี้วะ ผมรู้ว่าไม่ได้นานละ อันนี้นี่เจอละนี่เลย ทำไมช็อกคอไว้ด้วย เอาละมาเราบล็อกเกิดไปดีไปยัง อีกหนึ่งนาทียี่สิบสี่วิ แปลงร่างเลย นี่จรวด นี่ฮะแกนดั้มนะมันจะเป็นแกนดั้มออกมาแล้วจากพลังนี้นะ เออเป็นพลังแบบเออสีดำนะเป็นหายากนะฮะ บอกเลยโคตรดี อืมแกนดั้มไหมนาย รู้จักว่าไอ้น้อง บาเรีย อะไรรอบอสมา ปันรอรอรอ ฮะอีกไม่กี่วินะ โดยบอสเนี่ยเราก็สามารถได้ของ drop ต่างๆนะฮะ เหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นพลังสัตว์เลี้ยงนะฮะ อี พี ที่เยอะมากๆใช่บอกเลยว่าได้ อี พี เยอะมาก และบอสนี่เหมือนจะเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงด้วย บอสที่ผมกำลังไปฆ่ามัน ชุบ ปิดล่างไป อ๋อยี่โอ้ยหกสิบวิแปลงร่างได้จะเลยละมึง เอาล่ะงั้นเราเอากาโร่ดีกว่า มาเอาเราตัวจะเปิดแล้วเราไปกันเลย สิบสองวิ เปิดได้ไหมไม่ได้ สามสองหนึ่ง go เดี๋ยวว่ากอด นะฮะเห็นไหมนะฮะตรงนั้นจะเป็นบอสนะซึ่งเป็นบอสก๊อตนะฮะ แต่กูตายเลยไง โคตรโก เอาล่ะเข้าใหม่ อีเวนต์ บอกเลยว่าบอสเนี้ยโกมากนะฮะ แทบจะสู้ด้วยกันไม่ได้ แม่งโกสุดๆเลย นะดูเลือดฮะดูเลือดไม่ลด แต่ก็ไม่เป็นไรนะถ้าเราเอ่อถ้าเวลามันหมดนะครับบอสมันก็จะตายไปนะแต่ก็มีบอสอันนึงก็จะเป็นอันนี้เลยเป็นยานนะฮะ เป็นทัวร์นาเมนต์ ของกาโร่นะก็นี้เราก็ได้ อี พี นะฮะกับเงินนะฮะเหมือนกันนะ ได้ อี พี ได้เวลนะฮะได้เงิน นะครับ ไม่ต่างกันนะแต่ผมแนะนำให้ตีก๊อตดีกว่านะสำหรับก๊อตไอ้ก๊อตอ่ะมันจะได้ของที่แบบดีมาก โคตรดีนะของแม่งดีกว่านี่เยอะ สำหรับกาโร่นะฮะให้มาตีเล่นๆนะแบบเอ่อใครอยากได้แบบ อี พี นะฮะแบบเยอะๆนะให้ตีกาโร่อะเพราะถ้าไงเราตีไม่เข้านะฮะ แต่ผมแนะนำตีก๊อตดีกว่า เนี่ยมันไม่ต่างหรอกนะอ่ะกลับไป มาตีก๊อตดีกว่า อ่ะประตูก๊อตเหลือเวลา หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม ไม่ใช่ดิ start in เอาล่ะเราต้องทำการโจมตียักษ์ไก่แล้วนะฮะ บึ้มอ่ะเรียบร้อยตายห่าหมด แม่งจะโกงไปไหนวะ อุ้ยเออผมกดรีเบิร์ต มันก็รู้กันนะว่าว่ามันอยู่กี่วินะบอส กูอยู่ไม่ทันทันเลย เสาร์นี้จะอยู่อีก สามสิบแปดนาทีอันนี้อยู่อีกหนึ่งชั่วโมง ใช่ซึ่งเราก็ไม่มันตีกันตายฮะ เพราะแม่งโกงเกิน แปลงร่าง ใช่ ตีไม่เข้า ตีไม่อะไรเลย นะ ไปไปแล้วกัน นะ ไม่ไหว นะฮะ ไป เดี๋ยวต่อไปเราพาดูพวกเกาะต่างๆดีกว่านะ อันนี้ก็เป็นระบบบอสนะ ให้ดูเรียบร้อยนะฮะ ก็สามารถ รอเกิดได้ ซึ่ง เอ่อ ไอ้บอสก็อดเหมือนจะเกิดทุกๆ หนึ่งถึงสองชั่วโมงมั้ง เอ้ย ขอเป็นพลังก่อนลืม อ่า เอาเป็น อ่า มูไน ยูนิเวิร์ส โอเวอร์หรอ โอเวอร์หรอ ยูนิเวิร์สหรอแล้วกันนะ ไป ไปกันเลย นะฮะ ก็เนี่ยจะเป็นพวกเกาะต่างๆนะฮะ ที่มีพวกบอสบอสอยู่นะ นี่ เดี๋ยวพาชมเกาะกัน ทำเร็วไปขออภัยนะฮะ หยุดก่อนก็ได้ นะฮะ โดยแต่ละเกาะมันจะเชื่อมกันนะฮะ มันจะเชื่อมให้เรา มันจะเชื่อมให้เราอยู่นะฮะ โดยวิธีดูเรื่องของเกาะนะ คือให้เรานะไปอยู่ด้านหน้านี้ มันจะมีด้านหน้าเกาะทุกเกาะเลยนะครับนะ ทุกเกาะนะฮะ มันจะมีด้านหน้าตรงนี้อยู่นะ มันมี quest บอกนะว่าเราใช้ เอ็กซ์ พี เท่าไหร่นะ ในการมาสู้ตรงนี้นะครับ ไป กลับกัน โบล้อเป็นลูกวงกลมไปแล้ว ไปเดี๋ยวนะประตูเกิด ประตูอะไร แป๊บนะฮะ จอยทัวร์นาเมนต์ทำไมเราวะ เอ้ย อันนี้ผมไม่เคยเห็น อ๋อ กาโร่ เอาตาย วัด โอเค มันไม่ใช่น่าใช่กาโร่ หน้าโหกาโร่ ช่างมัน ไป พาชมต่อดีกว่านะ ไม่นอกลู่นอกทางละ นะฮะ เนี่ยเกาะก็จะมีค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีเกาะสุดท้าย อันนี้นะจะเป็นเกาะสุดท้ายนะสำหรับการฟาร์มนะฮะ นี่เลยเกาะนี้เลยนะฮะ จะเป็นเกาะของ เอ่อไซตามะ ใช่ แม่งโกงมาก เนี่ย เนี่ยฮะ แม่งโกงมาก นะฮะ บอกเลย และฟาร์มยากด้วยนะฮะ ต้องใช้ skill ระยะไกลนะสำหรับการฟาร์มพวกบอสต่างๆใน map นี้นะ มา มีวันนี้แหละเนอะอืม นะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ map นี้นะ ก็ใครอยากเล่นนะ อยากฟาร์ม อยากเล่นทำอะไร ก็สามารถนั่งเล่นได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งด้านล่างเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคน บาย